วันนี้นะฮะคมRecapของเราขอพาไปย้อนสักหน่อยครับว่าในอดีตนั้นวันแม่แห่งชาติมีวันไหนบ้างและก็ทำไมดอกมะลิจึงสำคัญสำหรับวันแม่ครับสำหรับวันแม่แห่งชาติปีนี้นะฮะยังตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมครับซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองครับโดยเริ่มใช้วันดังกล่าวนะฮะเป็นวันแม่เมื่อปีพ.ศ. 2519 ครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้ในวันที่ 10 มีนาคม 15 เมษายน และก็ 4 ตุลาคมตามลำดับครับซึ่งวันแม่แห่งชาติไทยเนี่ยนะฮะใช้ดอกมะลินั้นเป็นสัญลักษณ์นั่นเองครับโดยความหมายของดอกมะลินั้นนะฮะบอกเลยครับว่ามีความหมายและก็ความสำคัญอย่างมากเลยครับดอกมะลินั้นนะฮะถือเป็นดอกไม้มงคลของไทยครับซึ่งเปรียบเหมือนกับความรักอันบริสุทธิ์นะฮะที่แม่มีต่อลูกและก็จะมีอย่างยาวนานตลอดไปครับเสมือนสีและก็กลิ่นของดอกมะลินะฮะที่ขาวตลอดเวลาและก็หอมอบอวลตลอดทั้งวันครับเดิมทีนั้นนะครับคนไทยนิยมนำดอกมะลินั้นไปบูชาพระครับรวมถึงใช้ในวันสำคัญทางศาสนาครับเพราะว่ามีสีขาวบริสุทธิ์และก็มีกลิ่นหอมที่ยาวนานออกดอกได้ตลอดทั้งปีครับนอกจากนี้นะครับทางการแพทย์พื้นบ้านเนี่ยยังนำดอกมะลินั้นมารักษาโรคอีกด้วยครับโดยใช้เป็นสมุนไพรในการรักษาและก็บรรเทาโรคอย่างเช่นดอกใช้เป็นยาหอมหรือว่าแก้หืดบำรุงหัวใจใบใช้แก้ไข้ปวดท้องแก้ฟกช้ำโรคทางผิวหนังและก็บำรุงสายตาครับส่วนรากนั้นใช้แก้ร้อนในและก็ขับประจำเดือนครับนอกจากนี้นะฮะแพทย์พื้นบ้านของอินเดียนั้นยังใช้ดอกมะลินี่แหละครับเป็นสารตั้งต้นสำหรับผสมกับฝิ่นในการรักษาโรครำมะนาดส่วนชาวจีนนั้นนะฮะนิยมนำดอกมะลิมาอบชาเพื่อใช้กลิ่นหอมของดอกมะลินั่นเองครับและสำหรับวันแม่ปีนี้นะฮะก็ขอให้คุณแม่ทุกคนนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะฮะมีลูกที่น่ารักน่ารักนะฮะเรื่องไม่คมพี่ผีไม่พูดครับรักแม่นะฮะขอบคุณทุกการรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึกไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ